ทาสกินแคร์กันค่ะทุกคน แต่ว่าเมย์จะเริ่มจากเจาะสิวเป็นสิวอีกแล้ว เอาไขมันออกนะคะ สิวจะได้แห้งไวๆ นี่การนิเย่แบบใช้ไม่กี่วันคือรอยแบบเหลืออีกนิดเดียวแบบรู้สึกว่าแบบจางไวอะ เหมือนเซรั่มวิซีของการนิเย่คือจะถูกกับเมย์มากๆเลยนะคะทุกคน โอเค มาเมย์ก็จะเริ่มจาก cleansing water นะคะสำหรับเช็ดทำความสะอาดคราบน้ำประปา ทุกคนดู นี่ขนาดเพิ่งอาบน้ำนะ ก็ยังมีคราบแบบนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ แล้วก็เมย์จะต่อด้วยโทนเนอร์ BHA นะคะ เสร็จแล้วลงเซรั่มวิตซีตัวนี้นะคะ ที่ใช้มาแบบหลายเวอร์ชั่นมากๆแล้วนะคะ อันนี้ไม่รู้เขาเปลี่ยนสูตรอีกหรือเปล่านะ แล้วก็บำรุงใต้ตาด้วยลูน่านะคะ ลิปบำรุงชอบ Baby Bright 5 Oils Vegan ตัวนี้นะคะ เป็น Lip Treatment ช่วงนี้รู้สึกปากเยินนิดนึง ชอบมาก แล้วก็อันนี้นะคะ ใช้ประมาณนี้ ใช้มาเกิน 3 เดือนแล้วนะคะ โอเค พอลงบำรุงเสร็จปุ๊บ ก็จะกัวซานะคะ เรียบร้อย กันแดดก็อันเดิมนะคะ รุ่นนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวถัดมาจะเป่าผมนะคะทุกคน อันนี้ที่เล่าให้ฟังว่าเมย์ไปซื้อครีมนวดใหม่มาใช่ไหมคะ ก็คือรุ่นนี้ค่ะทุกคน คือตอนใช้บำรุงอ่ะมันจะแบบกลิ่นเหมือนขิง แต่ว่าพอมาดูข้างหลังอ่ะมันเป็นกลิ่นโสมกวาวเครือขาว แล้วก็เป็นพวกแบบส่วนผสมอื่นๆนะคะ แต่คิดว่าด้วยโสมกับกวาวเครือมันน่าจะทำให้กลิ่นออกมาน่ะโทนลักษณะประมาณนี้ ซึ่งไม่ชอบ มันเป็นเหมือนกลิ่น original อ่ะ แล้วแบบมันไม่ได้รู้สึกแบบอู้อยากใช้ แต่ว่าถามว่าดีไหมอะเมย์รู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้ดี แต่ว่าไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่2ที่ได้ลองใช้นะคะ ครั้งแรกเมย์ใช้เขาแบบไม่ได้ใช้บำรุงตัวอื่นร่วมด้วย ก็คือมีแค่สระผมแล้วก็ครีมนวดตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าผมมันชุ่มชื้นแต่ไม่ลื่นมากนะคะ มันไม่ลื่นเท่าไหร่นะคะ โอเค วันนี้ก็เลยจะมาใช้แบบเต็มที่ก็คือใช้เขาไปแล้วใช่ไหมสระผมด้วย Head and Shoulder แล้วก็นวดผมด้วยตัวนี้นะคะ 50 Megumi นะคะ ตัวนี้แล้วก็โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่ Go Hair นะคะ เข้าไปเพื่อบำรุงให้มันแบบชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนว่าพอเข้ามาเป็นแบบ Hair Care Routine ปกติของเมย์แล้วอะตัวเนี้ยคือผ่านไหม ก็คือตัวกลิ่นของ Go Hair นี่คือกลบแล้วนะคะ คือ Go Hair แบบเราทาปุ๊บมันก็คือกลิ่นมันก็คือชัดเลยนะคะทุกคน ทุกคนอยู่ดีๆอะเมย์ก็คิดว่าแบบเฮ้ยผมขาวของเราอะมันเริ่มยาวใช่ปะโอ้โหดูดิ คือก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไว้แบบอย่างเงี้ยมันจะเท่ไหมนะไฮไลท์ธรรมชาติเวอร์เข้าใจไหม เนี่ยคือผมขาวมันก็เริ่มแบบทั่วถึงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะต้องมาแบบปิดหงอกทุก20วันทุกเดือนอะไรเงี้ยเราแบบลองปล่อยดีไหมนะแบบไฮไลท์ตามธรรมชาติดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะคิดแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะโอเคเดี๋ยวเมย์ไปเป่าผมก่อนนะคะเป่าผมเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนผมที่ได้ก็คือมีความแบบนุ่มขึ้นลื่นขึ้นนะคะแต่ว่าจะไม่ลื่นสู้แบบการใช้คู่กับครีมนวดของญี่ปุ่นนะ นี่นะคะ แล้วก็ให้ดูหงอกทุกคนนี่คนเห็นไหมอยู่ดีๆเมย์ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไฮไลท์ที่สวยไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆคิดแบบนั้นไม่รู้แต่ว่าคือถ้ามันเป็นไฮไลท์ที่สวยขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่โดนเคมีอีกต่อไปเข้าใจไหมเนี่ยดูสิแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอๆไงมันอาจจะยังแบบไม่ได้เห็นถึงความแฟชั่น <laughs> คิดเองนะโอเคแล้วก็บำรุง oil ที่ปลายผมนิดนึงนะคะด้วยอันนี้ มันเบากว่า oil อะตัวเนี้ยก็เลยหลังๆจะชอบใช้นะคะแต่ว่า oil ตัวอื่นก็ใช้บ้างแต่ว่าตัวนี้จะหยิบใช้บ่อยช่วงนี้ช่วงหลังๆมานะคะ โอเคทำไมผมไม่เท่ากันหรือหัวเราวางไม่เท่ากันประมาณนี้ค่ะ ทาสกินแคร์กันค่ะทุกคน ตัวนี้ผมแพ้อีกแล้วช่วงนี้เมย์รู้สึกว่าผิวหน้าผิวตัวตอนเนี้ยเหมือนเป็นสิวอุดตันค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยคิดว่าร่างกายตัวเองมีการอักเสบแล้วก็อาจจะมีการอุดตันจากการใช้ขั้นตอนหรือการล้างอะไรที่ไม่สะอาดประมาณนี้เช่นเมย์สังเกตว่าผิวตัวมันเป็นสิวใช่ไหมเพราะเมย์คิดว่าเอ้ยหรือว่าเมย์ใช้ผลิตภัณฑ์ทารักแร้ก่อนแล้วมันเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อน่าจะซิลิโคนนะคะทุกคนแล้วเมย์ไม่ได้ล้างมือก่อนทาตัวพอคิดว่าโอ้มันก็แค่ทารักแร้แต่ว่าเพิ่งมานึกได้ว่าเอ๊ะแต่มันอาจจะทำให้อุดตันได้นะก็เพิ่งนึกได้นะคะ ก็เลยแบบโอเคต้องปรับใหม่ทา oil ของ Baby Bright นะคะหลังแปรงฟันนะคะช่วงนี้ก็เมย์จะขยันเอาแปรงสีฟันมาขัดขัดริมฝีปากนิดนึงเพราะว่า ปากมันค่อนข้างเยินมากๆอะสภาพนะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะก็จะใช้โทนเนอร์ คือเวลาทาสกินแคร์เมย์จะทาแล้วแบบทาแบบไปเรื่อยๆเลยนะคะคือไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเมย์ไม่ได้เบรกอะทุกคนก็คือแบบทาอันนี้เสร็จก็ต่ออีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าจะให้ดีอะก็ควรจะเว้นประมาณแบบ5นาที10นาทีให้สกินแคร์ตัวนั้นๆอะเขาซึมก่อน แต่รู้เรื่องนี้มาเป็น10ปีแล้วทุกคนแต่ว่าไม่ได้ทำนะคะเพราะรู้สึกว่าผิวเมย์อะมันแห้งแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะซึม ง่ายนะคะ แต่ว่าใดๆก็ตามมันก็ยังมีเอฟเฟกต์ของการที่เราแบบต่อเนื่องเยอะๆอะบางอย่างคือมันยังซึมไม่หมดนะคะ หรือว่ามันอาจจะตีกันสิวอุดตันอีกแล้ว ก็เลยเอาโทนเนอร์ BHA เนี่ยนะคะแปะไว้เพราะว่าอันนี้คือ 2% BHA BHA ช่วยในเรื่องของการลดการอุดตันของรูขุมขนนะคะ แล้วก็ 2% เป็นอะไรที่ max dose แล้วที่จะสามารถใช้ได้นะคะ การที่เราเขาเรียกอะไร เหมือนน่าจะอย.หรืออะไรเนี่ยแหละอนุญาตให้ใช้ได้ที่ 2% นะคะ แต่ว่าถ้าเราไป advance คือใช้หลาย ๆ ตัว ตัวละ 2% 2% อะไรเงี้ย มีสิทธิ์ที่ผิวจะแบบมีปัญหาได้นะคะ เพราะว่าเขาป้องกันเพื่อไม่ให้เราใช้เกิน แต่ถ้าเราไปใช้เกินแล้วควบคุมไม่ดี หรือว่าแบบอาจจะปรับใช้ไม่เก่งอะไรเงี้ย อาจจะทำให้ผิวเราเสียหายได้นะคะ ต่อด้วย วิตามินซี ที่เหลือๆก็เนี่ยค่ะทาหลังมือด้วยนะคะ เพราะว่าหลังมือเราแบบเราล้างมือบ่อยใช่ไหมแล้วถ้าเราแบบไม่ได้พก hand cream หรือว่าไม่ได้พกกันแดดไปทาตลอดเนี่ยบางทีอาจจะทำให้หลังมือเรามันแบบ age ได้นะคะ age ไวกว่าเพื่อน เพราะว่าทั้งแห้งเนาะเพราะว่าล้างบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีความชุ่มชื้นแล้วไหนจะโดนแดดอีกนะคะ ก็แน่นอนว่าตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากัวซากันนะคะ หอมอะแต่พอเป็นกลิ่นโสมที่ครีมอะดันชอบ แต่ว่าพอเป็นกลิ่นโสมที่ครีมนวดผมไม่ชอบ แต่มันก็เป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นแบบที่ detail ของการแต่งกลิ่นหรือว่าจัดการกลิ่น กัวซาค่ะ เมย์ยังใช้ท่ากัวซาแบบเดิมๆเลยนะคะทุกคนใช้แบบไหนก็ยังใช้แบบนั้นอยู่นะคะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนใหม่แต่ว่าวันก่อนเพิ่งอัปเดตกับเพื่อนว่าเพื่อนไปนวดหน้ามาแล้วแบบนวดกัวซานวดหน้านวดตัวนี่แหละแล้วแบบเขานวดได้แบบเหมือนได้มันหึบมากๆอะไรเงี้ยแล้วเมย์ก็รู้สึกว่าโอ้ยอยากเรียนอยากเรียนเพราะว่าส่วนตัวเมย์อยากเรียนเรื่องการนวดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเหมือนสนใจในเรื่องการนวดพวกกล้ามเนื้อใบหน้าอะไรเงี้ยค่ะทั้งเฟสโยคะด้วยอะไรด้วยนะคะ อันนี้คือกันแดดเสร็จเรียบร้อย โอเคค่ะ ต่อมาเราจะต่อกันที่พวกงานครีมทั้งหลายนะคะ ก็จะลงก่อนโดยเฉพาะ 2 อันนี้นะคะ ตัวนี้ เริ่มจาก Primer Mille นะคะ ซื้อมาลองขำๆ แต่ว่าใช้น้อยมากนะคะ แค่นี้แล้วก็ ลงแค่บริเวณส่วนกลางๆหน้า เน้นบริเวณรูขุมขนหน้าแก้มนะคะ โอเค แล้วก็เมื่อวานลองแบบว่า tap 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 ลงไปเลยทุกคนมันก็ไม่ได้เยอะเกินนะคะ แต่ว่าไม่ปาดนะ ใช้วิธี tap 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 อย่างเงี้ย ใช้วิธี tap tap เอา ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันก็จะมีสีเพิ่มขึ้นมา แต่ว่ามันก็จะทำให้ตัว product อะมันโดนผิวเราโดยตรงซึ่งไม่ดีนะคะ มันก็จะมีพวกแบคทีเรียมีว่ากลับไปแบบเดิมโอเคกว่า ถูที่หลังมือนะคะ แต่ว่าวันนี้มันได้ละ ได้แล้ว แปลว่าเพิ่ม โอเค ใช้หมดไปประมาณนี้ ไม่หมดสิ หมายถึงว่าใช้แล้วมันเหลือน้อยลง เราก็จะลงงานแป้งกันนะคะ โอ้ เกือบลืมทุกคน อันนี้ shading ถูที่หลังมือ จริงๆถูหลังมือก็เปื้อนเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหม คือทุกคนดูปาดขนาดไหนมันก็ไม่ได้เป็นสี แบบปื้นๆดำๆอ่ะหน้าไม่ได้แบบขวานฟ้าหน้าดำ มันเป็นเงาจริงๆนะคะ ถ้าเราเลือกสีได้แบบมัน match กับผิวเราอ่ะ มันจะค่อนข้างเนียนโอเคเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้แป้งสสี Acne Sol Comfort Powder นะคะ เซตเบาๆนะทุกคน เพราะว่าวันนั้นเซตแรงเกินแล้วมันขาว เนี่ยเน้นแบบเบาๆ โอเค ไม่ขาวเกิน แล้วก็ใช้แป้งผสมรองพื้นปัดทั่วหน้านะคะริมฝีปากกำลังดีทั้งตอนทา oil เนาะ แล้วก็ตอนที่เอากัวซามานวดเขาอะตอนนี้ก็คือริมฝีปากยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบหลงเหลือความเหนอะหรือว่า product ที่เยอะมากนะคะ ก็คือพร้อมกับการทาลิปนะเมว่า ครึ่งหน้านะคะ หลังจากที่ลงแป้งผสมรองพื้นไป เรียบร้อย แล้วเมย์ก็จะลง เมย์ไม่มี blush สีพีชแล้วอะทุกคนก็คือทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันหลายปีมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังจะเลือกตัวที่แบบว่าจะมาปะตรงนี้อยากได้สีพีชนะคะ ไม่อยากได้สีชมพูมาก อันเนี้ยตอนเมย์ไปลองที่ร้านอะแล้วแบบปัดวนๆอะสีชมพูมันน่ารักมากเลยนะ แต่ว่าพอเอาแปรงปัดอะบางทีเราวนไม่ดีอะเนี่ยสีแดงมันออกมาเยอะอะทุกคนแล้วมันแบบไม่สม่ำเสมอกันนะคะ แต่ว่าถ้าปัดแบบ blend ดีๆอะสีเนี้ยหน้าเมย์มันจะแบบค่อนข้างที่จะ เข้ากับสีตัวเนี้ยขอลองสีก่อนนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ทุกคนไม่มีสีเลยอะเป็นไฮไลท์อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ไม่มีสีเลย ส่วนอันนี้เป็นสีจันทร์นะคะ แต่ว่าเป็นสีม่วง เนื้อแบบนุ่มมาก แล้วก็ปัดออกมาเป็นแบบขาวๆ แบบเป็นไฮไลท์อะก็คือยังไม่ได้ โอเค อันนี้ก็ไฮไลท์ อันนี้ก็สีม่วงอีกแล้ว ออกเป็นชมพูม่วงนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ อันนี้ก็ไฮไลท์ อันนี้ตา อันนี้คิ้ว หมดละ อันนี้ก็เป็น sunflower brush นะคะ แต่มันไม่ใช่สีนูดอะสิ นูดไหม ก็ได้นะ แต่ว่าต้องปัดเบามากๆ ต้องบอกตัวเองว่าเบามากๆ ถ้าเน้นเบาๆ มันต้องใช้แปรงแบบพู่ๆปะ โอเค เอาอันนี้แหละ นี่ ได้อะไรเมย์ดูด้วยตาเมย์ยังไม่เห็นเลยว่าต่างไงทุกคนแบบเคยตั้งคำถามกับแบบเวลาเป็นสิวอะไรอย่างงี้ไหมคะเมย์ก็ตั้งคำถามนะว่าบางทีแบบเมื่อไหร่จะหายหรืออะไรแบบนี้หรือว่าเฮ้ยเป็นได้ยังไงหรือว่าเฮ้ยแบบชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยคุยกับตัวเองว่าแบบแบบเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีช่วงที่เป็นเยอะมากๆตอนที่ภูมิคุ้มกันตกอะทุกคนแล้วแบบสิวแบบเห่อทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเห่อทั้งหน้าด้วยอะไรเงี้ยแล้วเมย์พบว่าจริงๆมันก็ทำอะไรไม่ได้ปะไม่เชิงหมายถึงว่าถ้าเราไปหาหมอมันก็คงจะได้แต่ว่านี่รู้สึกว่าไม่อยากไปหาหมอก็เลยค่อยๆใช้ธรรมชาติเยียวยาธรรมชาติหมายถึงความเข้าใจมันอะแล้วก็ค่อยๆใช้เวลาใช้ผลิตภัณฑ์ตามปกติและให้เวลามันไม่ต้องไปเร่งเพราะว่าถ้าเราเร่งมันจะเหมือนการลดน้ำหนักแบบรวดเร็วเกินไปอะบางทีมันโยโย่นะคะก็ค่อยๆทำโอเคผิวอันนี้เสร็จแล้วนะคะ contour ด้วยฝุ่นนิดนึง shading contour แล้วก็อีกสีหนึ่งมันก็จะออกเป็นแชมเปญแบบนี้เลยแต่คิดว่าวันนี้แก้มแบบโอเคนะวันนี้นะตรงนี้ยังไม่รู้ว่าถ้าออกไปข้างนอกจะแบบ feel ไหนแล้วเมย์ก็เขียนคิ้วช่วงนี้ชอบเขียนคิ้วอันเนี้ย มันของเก่ามากแล้วนะคะทุกคนเคยซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วเป็นคนแบบไม่ค่อยทิ้งอะพวกเครื่องสำอางอะจะไม่ค่อยทิ้งก็เลยเก็บไว้แล้ววันหนึ่งก็หยิบมาเล่นเนี่ยแหละค่ะทุกคนแล้วมันก็อุ้ยติดอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามันมีสีอยู่นะคะแล้วมันก็เป็นปากกาดูธรรมชาติดีแล้วก็เนี่ยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เมย์รู้สึกว่าเฮ้ยหลังๆที่ผิวเรามีปัญหาแบบอุดตันอักเสบเยอะอะเป็นเพราะเราใช้ของหมดอายุหรือเปล่าคือเราแบบหยวนกับอย่างอื่นเกินไปที่ไม่ใช่ผิวหน้าคือผิวหน้าเนี่ยเมย์คิดว่ามันอักเสบนะทุกคนร่างกายนอนไม่ดีด้วยนะคะช่วงนี้แล้วก็นั่นแหละหลายๆอย่างแต่ว่าอ๋อผิวหน้าคือเมคอัพอ่ะอันนี้ก็คือกี่ปีเราไม่รู้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราไม่ดีเพราะว่าเราใช้ของแบบมันหมดอายุแล้วหรือเปล่าแต่รู้ทั้งรู้ก็ใช้นะคะแล้วก็ผิวตัว แป๊บนึงทุกคนขอโฟกัสกับงานคิ้วก่อนนะคะเพราะว่ามันเหนียวและข้นมาก เมื่อกี้กลัวว่ามันจะแบบติดกันเป็นแพแล้วถ้าแก้ไม่ทันนี่คือแทบจะล้างหน้านะคะ เนี่ยทุกคน 4U2 สูตร1กับสูตร2ไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยสูตร1เนี่ยมันงัดได้แบบนี้เลยอะไอตัวปัดคิ้วของเขาอะเนี่ยสูตร1เนี่ยมันงัดขนคิ้วได้แบบนี้เลย ให้ดูเนี่ยขนคิ้วมันตั้งแบบนี้อะ มันเป็นอะไรที่เล็กๆ แต่ว่ามันทำให้หน้าเราดูเปลี่ยนนะคะ การงัดขนคิ้วขึ้น แล้วก็ดัดขนตา พยายามจะไม่ให้โดนบริเวณขอบล่างเลย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแบบว่าไปกดนะคะ แล้วมันทำให้เป็นรอย โอเค ซึ่งเมย์มีตัวนี้ทุกคนเป็นราเซรั่มนะคะ ราเซรั่มบำรุงนิดนึง บำรุงเฉยๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบทำให้ขนตายาวหรืออะไร เขาเรียกอะไร มันไม่ได้เป็นแบบ makeup product อะ เมย์รู้สึกว่าเวลาทำอะไรแบบเนี้ยเรื่องผิวอะเราควรดูภาพรวมนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาดูแบบอุ๊ยอันนี้ก็สิวอันนี้ก็สิวอันนี้ก็รอยอะไรเงี้ยมันจะดูแบบ ไม่สวยเลย แต่ถ้าเรามองภาพรวมว่าอุ๊ยดูรวมๆก็โอเคนะ ผิวก็ดูโอเค วันนี้ makeup โอเค วันนี้คิ้วสวยอะไรประมาณนั้น เราก็จะ happy นะคะ เดี๋ยวขอข้ามมาที่การลงอันนี้ก่อนทุกคนเมลินดา lip pencil lip liner นะคะ ให้ดูทุกคนสีเหมือนปากมาก แต่ปากจะโทนแดงก่อนนิดนึง แล้วก็จะเม้มๆหน่อยนะคะ โอเค Baby Bright สีเหมือน lip pencil lip liner เหมือนมาก แล้วก็เม้มๆออกเหมือนเดิม ให้มันติดๆกับริมฝีปากนะคะ แล้วก็อันนี้ แอริทินนะคะกำลังจะดูว่าวันนี้มีตัวเลือกอะไรให้เราใช้บ้าง แอริทินคือเบามาก เฮ้ย มันกำลังดี จนตอนแรกไม่อยากจะแบบเอาทิชชู่ไปซับเขาเลย ปากแดงนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าชอบ โอเคค่ะ อันนี้คือเหลือให้แค่ไฮไลท์กับตาใช่ไหม เมย์จะใช้อันนี้ก่อนนะคะ ไม่มีอะไรเลยทุกคน เป็นไฮไลท์ ไม่มีสีนะคะ เป็นเหมือนเนื้อ balm ทาที่บริเวณตาเรา แล้วก็หัวตานิดหน่อย แล้วก็ลงจมูกนะคะ เห็นไหม มันมีความแบบ มีความเงาแบบเงาเลยอะโอเค เดี๋ยวเมย์จะลงไฮไลท์เนื้อฝุ่นไว้ก่อน เผื่อว่าเนื้อ balm มันหลุด ยังไม่ได้สังเกตนะคะ ว่าเนื้อ balm อะมันอยู่นานขนาดไหน แต่ว่าอันนี้อยู่นาน ของ Bobbi Brown อะอยู่นาน ทุ คน ตัว brush ที่เราปัดเนี่ยก็มีไฮไลท์นะคะ แล้วเราก็เติมไฮไลท์อีก แต่ว่าเมย์จะเติมแค่นี้นะ เพราะว่าตรงนี้ลงไปแล้วใช่ไหม เราก็จะ top บัตลงไปอีก top balm ตัวนี้นะคะ ลงไปอีก การมี balm กับไม่มี balm พอๆกัน ถ้าเราปัดไฮไลท์ลงไปแล้วนะคะ แต่ตรงจมูกมันจะแบบเนียนมาก เสร็จอ้อเหลือใต้ตา อุ้ยอันนี้มันก็เริ่มแบบเหลือน้อยลง ใต้ตาอันเดิมนะคะ ค่อยๆ เดี๋ยวเมย์รู้สึกว่าผิวมันเปียกนิดนึงอ่ะ ก็เลยจะเติมตัวนี้นะคะ เป็นแป้งไม่มีสีเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือน finisher ไม่ใช่เหมือนละ เขาเขียนว่า shimmer finish นะคะ มี shimmer แล้ว ทับไปที่บริเวณแก้ม เบาๆ ไฮไลท์จมูกยังได้อยู่ไหม ได้อยู่เนาะโอเคค่ะทุกคน ผมวันนี้ก็จะปล่อยตรงแม้ว่าจะมีหงอกก็ตาม เพราะว่าคิดแล้วว่าจะปล่อยหงอกหมายถึงว่าลองปล่อยดูว่าพอผมหงอกมันยาวอ่ะมันสวยไหมเผื่อมันสวยมันจะเป็นอะไรที่แบบแตกต่าง ไม่เชิงแตกต่าง มันเป็น feel แบบก็เป็นเราจริงๆอ่ะเราไม่อยากย้อม เพราะว่าต่อให้ย้อมมาแล้วสุขภาพเส้นผมยังดี แต่มันก็คือเคมีอะค่ะ get ไหมเมย์ก็ไม่แน่ใจว่าในระยะยาวอ่ะตอนนี้มันไม่เป็นอะไร แล้วก็งานวิจัยระยะยาวแบบปี 2 ปี 3 ปี 5 ปีมันอาจจะไม่เป็นไร ตอนนี้เมย์30 เองอะทุกคน แล้วถ้าเมย์ต้องย้อมผมไปจนแบบเขาเรียกอะไรอะ60-70 ปีอย่างเงี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหม ไม่รู้ ไม่ได้บอกว่าอันตราย แต่ว่าแค่เราไม่รู้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองไม่ย้อมผมดูก่อน ถ้ามันไปด้วยกันได้ มันสวย มันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่ย้อม แต่ถ้าสมมติว่าไม่สวยก็จะกลับมาย้อมนะคะ